นี่ให้เราใช้ปัญญาหาความเป็นจริงว่าร่างกายนี่มันมีสภาพไม่ทรงตัว เมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปถ้าดูร่างกายของเราไม่ถนัดก็ดูร่างกายชาวบ้าน ที่เขาเกิดก่อนเรา หรือว่าเกิดพร้อมเราหรือว่าเกิดที่หลังเรา ว่าร่างกายมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างหลังจากความเป็นเด็กเล็กมันก็มาเป็นเด็กใหญ่ จากเด็กใหญ่ก็มาเป็นหนุ่มเป็นสาว จากเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็มาเป็นคนแก่ นี่มันเป็นธรรมดาร่างกายมันเสื่อมไปเป็นปกติอย่างนี้เป็นของธรรมดา ที่ถือว่าให้ถือว่าเป็นธรรมดาก็หมายความว่าไม่ยึดมั่นมันว่าเราจะต้องเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา เราจะต้องเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา ถ้าว่าอย่างนั้น มันจะต้องเดินเข้าไปหาความเสื่อมหาความสลายตัวเป็นปกติ แล้วกล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นเป็นธรรมดาว่าคือมันมีทั้งความเกิดขึ้นแล้วก็มีทั้งความเสื่อมไปภายในกายนี้บ้าง หรือว่ามีสติเรียกว่า หรือว่ามีสติว่ากายนี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอ เพียงแต่สักแต่ว่ารู้อยู่ ท่านี้หมายความว่าไอ้การที่มีร่างกายเนี่ย จะเป็นกายเราก็ดีกายเขาก็ดี เป็นกายที่บุคคลเนื่องถึงกันคือกายเราผู้เป็นสามีกายเขาที่เป็นภรรยา ที่กายเราผู้เป็นภรรยากายเขาซึ่งเป็นสามีกายของเขาที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนเป็น เป็นเพื่อน ทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดมีสภาพเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมไปเป็นปกติ และท่านแนะนำว่าเธอจงอย่าเอาจิตเข้าไปติดในกายนั้น ให้พิจารณาว่าไอ้ร่างกายทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเราที่เรามองเห็นอยู่ก็สักแต่ว่าเห็นเท่านั้น คือว่าเอาจิตอย่าจิตใจเข้าไปผูกไปพันมัน อย่าไปยึดถือว่ามันจะเป็นเราจริงเป็นของเราจริง ว่าเราจะต้องอยู่กับมันมันจะต้องอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัย ท่านว่าอย่างนี้นะ จำไว้ให้ดี ว่าเราจะต้องไม่ยึดถือว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย เรามีความรู้สึกว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เสื่อมไปในที่สุด เราจะไม่เอาจิตไปคิดว่าเราจะอยู่กับมัน เราจะมีความรู้สึกว่าไอ้ร่างกายประเภทนี้มันก็สักแต่เพียงแค่มีขึ้นมาเท่านั้น แล้วไม่ช้ามันก็ต้องสลายตัวไป ท่านว่ายังไงต่อไปท่านบอกว่า เพียงแต่สักแต่ว่า ร่างกายเป็นที่อาศัย เป็นที่ระลึกย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ให้มีความรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยเป็นที่อาศัยของจิตชั่วคราวเท่านั้น เราจะไม่ติดอยู่ในมันตลอดกาลตลอดสมัยเป็นวางภาระในร่างกายเสียนี่เป็น นี่เป็นสกายทิฏฐิสกายทิฏฐินะตัวนี้นะตัวตัดความเข้าถึงความเป็นอรหันต์ ก็ได้กล่าวแต่ว่าย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกนี้ด้วย นี่หมายความว่าในเมื่อเราไม่ยึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราแล้ว ของในโลกนี้ทั้งหมดไม่ว่าอะไรทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม เราก็ไม่ถือว่าอะไรมันเป็นเราเป็นของเราทั้งหมด แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ถือว่าเป็นทรัพย์เป็นสิ่งของเราเราจะมีสิทธิ์ใช้มีสิทธิ์บังคับมี อำนาจเป็นเจ้าของมันก็เฉพาะขณะที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้น ในเมื่อเราตายไปแล้วเราก็หมดสิทธิที่จะต้องใช้มัน ท่านกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอย่างนี้ ผมก็ขอแถมอีกนิด ว่าหากว่าท่านทั้งหลายพิจารณาอยู่ทั้งหลายอย่างนี้ไปเรื่อยๆคำว่าเนืองๆหมายความเป็นปกติ ไม่ขาดสาย จิตใจของเราก็จะหมดจากความรู้สึก ที่ติดอยู่ในความโลภ ที่ติดอยู่ในความรักติดอยู่ในความโกรธติดอยู่ในความหลง เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราโลภมันก็เป็นวัตถุของโลก ที่เรารักมันก็เป็นวัตถุของโลก ที่เราว่าโกรธก็เนื่องจากวัตถุของโลกซึ่งมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ที่เราหลงก็มันเป็นวัตถุของโลกในเมื่อวัตถุทั้งหลายซึ่งมีร่างกายเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี หรือวัตถุทั้งหลายอย่างอื่นก็ดีซึ่งเราไม่ติดมันเสียแล้วความโลภมันก็หมดไป ความรักมันก็หมดไปความโกรธมันก็หมดไปความหลงมันก็หมดไป